ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีส์ วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องครอบครัวเหนือธรรมชาติในตอนที่เจ็ด ถ้าพร้อมกันแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ในคืนนั้นเองพระเอกก็ได้แต่ย้อนคิดถึงช่วงเวลาที่เขากำลังเดินเข้าประตูวิวาห์กับนางเอก ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่พระเอกมีความสุขอย่างมาก แต่ตอนนี้เขาก็ได้เสียใจที่เชื่อใจนางเอก ด้านครอบครัวพระเอกก็มาช่วยกันเก็บกวาดงานแต่ง แม่พระเอกรู้สึกดีใจที่ในที่สุดก็สามารถสลัดนางเอกที่เป็นมิจฉาชีพออกไปได้ จริงๆ แม่รู้เรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะเธอเคยฝันถึงเหตุการณ์นี้ แต่พอพระเอกก็ยังรู้สึกขอบคุณนางเอกที่มาช่วยกู้พลังพิเศษของทุกคนให้กลับมาเป็นปกติ ดงฮีที่ได้ไปค้นห้องนางเอกก็หยิบหลักฐานมาให้ดู ว่าที่แม่นางเอกเคยฝันว่านางเอกใส่แหวนประจำตระกูล เป็นเพราะนางเอกได้ขโมยแหวนไป ตัดกลับมาที่พระเอก เขาได้ย้อนเวลากลับไปที่งานแต่งอีกครั้ง หลังจากที่นางเอกสารภาพผิดและเดินหนีออกไป ดงฮีกับเกสก็ได้วิ่งออกมาจากบ้าน เธอรีบเอาหลักฐานมาฟ้องว่านางเอกเป็นนักต้มตุ๋น ในขณะเดียวกันเกสก็ออกมาบอกแม่ว่าดงฮีบินได้จริงๆ แม่พระเอกจึงไล่แม่นางเอกออกไป และเธอจะปล่อยผ่านเรื่องหลอกลวงทั้งหมด ส่วนแม่นางเอกก็โกรธที่แม่พระเอกวางแผนจะล่มงานแต่งงานนี้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว จึงได้จัดงานในบ้านและไม่เชิญแขก ส่วนพระเอกในอดีตเขาก็ได้วิ่งตามนางเอกไปเพื่อถามหาความจริง ตอนนี้พระเอกรู้แล้วว่าเรื่องจดทะเบียนสมรสกับเรื่องไฟไหม้เป็นเรื่องโกหก แต่สิ่งที่เป็นความจริงคือเมื่อพระเอกย้อนเวลากลับมาในอดีต นางเอกเป็นคนเดียวที่เห็นเขา นางเอกจึงตอบพระเอกไปว่าที่ผ่านมามันเป็นแค่แผนการหลอกลวง และพระเอกก็ไม่ใช่คนแรกที่เธอหลอก เมื่อนางเอกหันไป เธอก็เจอพระเอกที่มาจากอนาคต ก่อนที่เขาจะหายตัวกลับไป นางเอกได้แต่เพียงกั้นน้ำตาเอาไว้ ด้านพระเอกกลับมาที่ปัจจุบัน เขาก็ได้ฉีกใบทะเบียนสมรสทิ้งทันที ที่บ้าน แม่นางเอกถามว่าทำไมนางเอกต้องพังงานแต่งงานด้วย อีกทั้งแม่ยังสงสัย เรื่องที่แม่พระเอกเหมือนรู้เรื่องนี้มาก่อน นางเอกบอกว่าเธอพอแล้วจริงๆ แม่จึงได้ทวงบุญคุณที่เคยช่วยชีวิตนางเอกไว้ แต่นางเอกก็ยืนยันที่จะไม่ดำเนินตามแผนนี้ แม่จึงได้ขังนางเอกไว้ในห้อง ต่อมาพี่ชายและเกตได้มายืนยันกับแม่ว่า ครอบครัวของพระเอกมีพลังพิเศษจริงๆ และนั่นอาจจะเป็นหนทางในการหาเงินของพวกเราได้ แม่นางเอกจึงจะขอพิสูจน์เรื่องนี้ให้เห็นกับตาด้วยตัวเองก่อนถึงจะเชื่อ วันต่อมาพระเอกได้มาออกกำลังกายที่ฟิตเนส ดงฮีเข้ามาหา ตอนแรกเธอคิดว่าพระเอกจะนั่งจมกองทุกข์ไม่เป็นอันทำอะไร และคิดว่าพระเอกคงจะใช้พลังย้อนอดีตกลับไปไม่ได้อีกแล้ว แต่ขณะนั้นเองพระเอกก็ได้ใช้พลังย้อนเวลากลับไปทันที ดงฮีที่กลัวคนอื่นจับได้จึงต้องเข้าไปแก้สถานการณ์แทน หลังจากกลับมาบ้าน ดงฮีก็เล่าว่าเธอสงสารพระเอกที่ยังคงโง่ และพยายามย้อนเวลากลับไปหานางเอกในอดีต ด้านแม่พระเอกก็ขอให้พ่อช่วยจับตาดูครอบครัวนางเอก ที่โรงเรียนหลังเลิกเรียนจุนอูก็ได้มาชวนอีนาไปกินเลี้ยงด้วยกันกับคนในชมรม แต่เธอก็ไม่ค่อยอยากไป เพราะเพิ่งทะเลาะกับฮาเยริม จุนอูบอกว่าเป็นฮาเยริมที่ขอให้เขามาช่วยชวนเธอ แล้วฮาเยริมก็เดินเข้ามา เธอเห็นสีหน้าอีนาไม่ดีจึงเข้ามาใกล้ๆและถอดแว่นอีนาออก อีนาจึงรู้ความในใจของฮาเยริมว่าไม่อยากให้เธอไปด้วย และต้องการให้อีนาออกไป อีนาจึงได้รีบเดินออกมาทั้งที่ยังไม่ได้ใส่แว่น ในระหว่างที่เดิน เธอก็คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่เกี่ยวกับแม่ จนเกือบโดนรถชน จึงมีคนแถวนั้นเข้ามาช่วย อีนาที่ไม่ใส่แว่นจึงสามารถอ่านความในใจของทุกคนได้จนหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ด้านพ่อพระเอกได้รับสายว่าอีนาหายตัวไป เขาจึงได้ไปหาพระเอก แต่เขาก็ยังจมอยู่กับช่วงเวลาที่ได้อยู่กับนางเอก และพระเอกก็กลับมา พ่อจึงขอให้เขาเลิกอยู่ในอดีต เพราะเรื่องของเขาและนางเอกมันได้จบลงไปแล้ว ส่วนอีนาเธอได้นั่งรถมาที่บ้านนางเอก และเจอแม่นางเอก แม่นางเอกได้พาอีนาเข้ามาในบ้านและเอาอาหารให้เธอ ในระหว่างนั้นแม่จึงได้ถามถึงพลังพิเศษของอีนา แต่อีนาก็ไม่บอก และแม่ก็เลยได้ไปตามนางเอกให้ออกมาหา แม่นางเอกก็ยังไม่ลดละ อยากที่จะใช้ครอบครัวพระเอกเป็นเครื่องมือในการหาเงินอยู่ดี ต่อจากนั้นนางเอกก็ได้ออกมาคุยกับอีนา เธอไม่กล้าจ้องตา เพราะกลัวถูกอ่านใจ แต่อีนาบอกว่าที่มาหาวันนี้เป็นเพราะเธอสบายใจที่ได้อยู่กับนางเอก นางเอกจึงได้ถามถึงพระเอก อีนาจึงได้รู้ว่าที่นางเอกยอมจากไปเป็นเพราะเธอรักพระเอกแล้ว ก่อนที่อีนาจะกลับ แม่นางเอกก็พยายามสืบหาพลังของอีนา แต่นางเอกก็รีบเปลี่ยนเรื่องและพาเธอออกมาก่อน นางเอกพาอีนามาซื้อแว่นใหม่ก่อนกลับ ถึงแม้ว่าราคามันจะแพงมาก นางเอกก็ยังฝืนใจซื้อให้ ต่อมานางเอกก็เดินไปส่งจนเจอพระเอกที่ขับรถมา อีนาบอกว่านางเอกควรทำตามแผนของแม่ ไม่งั้นนางเอกอาจจะลำบากได้ เพราะพระเอกเดินมาก็คิดว่านางเอกซื้อแว่นให้อีนาใหม่เพื่อเป็นการหลอกให้เขาไว้ใจ พระเอกขอให้อีนาไปรอในรถก่อน และเขาก็ถามนางเอกว่าเธอเป็นคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้นั้นจริงหรือเปล่า เพราะถ้าใช่นางเอกจะเป็นคนที่หัวหน้าของเขาสละชีวิตเข้าไปช่วย และพระเอกก็ขอจบความสัมพันธ์กับนางเอกไว้แค่นี้ และเขาก็เดินจากไป นางเอกกำลังจะเดินกลับ ก็เจอพระเอกที่มาจากอนาคต เขาขอให้เธอช่วยรั้งตัวเขาในอดีตไว้ ก่อนที่เขาจะลากนางเอกมายืนขวางหน้ารถ พระเอกก็แปลกใจที่นางเอกมาทำอะไรหน้ารถ ส่วนนางเอกก็ไม่อยากจะคุย แต่พระเอกในอนาคตก็ไม่ยอมปล่อยเธอไปสักที นางเอกได้บอกพระเอกว่า ตัวเขาจากอนาคตมาเตือนว่าดงฮีกำลังตกอยู่ในอันตราย พระเอกจึงได้โทรไปหาดงฮี แต่ตอนนี้เธอก็ปลอดภัยดี เธอกำลังออกกำลังกายอยู่ในฟิตเนส พระเอกจึงคิดว่านางเอกโกหกอีกแล้ว นางเอกที่ไม่อยากเถียงด้วยเลยจะเดินออกไป ด้านดงฮี ขณะที่เธอออกกำลังกาย เกสก็ได้เข้ามาหา เธอพยายามก่อกวนดงฮี โดยการขอให้พาเธอบินด้วย ดงฮีที่รำคาญจึงเดินออกไป ซึ่งมันก็ทำให้เกสมีโอกาสได้ขโมยกุญแจ เพื่อไปที่ระบบควบคุมลิฟต์ไม่ให้มันทำงาน ด้านดงฮีก็นัดเจอคุณหมอ หมอบอกว่าให้เธอมาเจอตอนนี้เลย ดงฮีก็รีบจะเดินไปที่ลิฟต์ แต่ลิฟต์ทุกตัวก็ใช้ไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจที่จะบิน ดงฮีพยายามปีนออกจากราวบันได จังหวะนั้นเกรซที่อัดคลิปวิดีโอก็ได้รีบมาผลักเธอ เพราะอยากเห็นคลิปที่ดงฮีบิน แต่พอตกลงไปดงฮีกลับบินไม่ได้ เธอจึงจะตกลงไปกระแทกพื้น แต่โชคดีที่พระเอกเอาตัวเข้ามารับไว้ทัน นางเอกที่เห็นเกรซอยู่ด้านบนจึงรู้ว่าเป็นฝีมือของเธอ หลังจากนั้นพระเอกจึงรีบพาดงฮีไปส่งโรงพยาบาล นางเอกที่เห็นพระเอกบาดเจ็บจึงได้อาสาเป็นคนขับรถแทน ฝั่งเกสก็ได้โทรรายงานแม่ว่าตอนนี้นางเอกอยู่กับพระเอก ที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าดงฮีไม่ได้มีอาการบาดเจ็บ เพียงแค่เกิดอาการขาดสารอาหารเท่านั้น พระเอกรู้ว่าพี่สาวของเขาหักโหมในการลดน้ำหนักมากเกินไป ด้านอีนาก็สงสัยว่าทำไมนางเอกถึงรู้ว่าดงฮีกำลังตกอยู่ในอันตราย ตอนแรกนางเอกก็ไม่ยอมบอก อีนาจึงบอกว่าจะใช้พลังพิเศษ นางเอกจึงขอเป็นคนบอกเองว่าเป็นพระเอกจากอนาคตที่ย้อนเวลามาบอกเธอ ส่วนดงฮีที่เพิ่งฟื้นก็รีบโทรหาแม่ บอกว่าวันนี้เธอเจอนางเอกและคิดว่าต้องเป็นฝีมือนางเอกที่ผลักเธอลงมา พระเอกที่เดินเข้ามาก็ได้แย่งโทรศัพท์ไป พระเอกบอกว่าดงฮีเข้าใจนางเอกผิด พ่อแม่พระเอกก็ได้มาที่โรงพยาบาล พ่อที่เห็นอีนาจึงรีบเข้าไปหา ส่วนแม่พระเอกก็เข้ามาตบหน้านางเอก พร้อมสั่งห้ามไม่ให้นางเอกมายุ่งกับครอบครัวของเธออีก นางเอกจึงเตือนว่าให้ระวังแม่ของเธอ เพราะแม่ไม่มีทางปล่อยครอบครัวของพระเอกไปแน่ ก่อนที่เธอจะเดินออกไป อีนาได้เล่าว่าเธอเป็นคนไปหานางเอกเอง และอีนาก็เสนอให้นางเอกกลับมา เพราะนางเอกเป็นคนเดียวที่สามารถติดต่อกับพระเอกในอนาคตได้ ฝั่งนางเอกที่ออกมาก็เจอกับพี่ชาย พี่ชายจึงได้พานางเอกกลับบ้านไปด้วยกัน เมื่อแม่พระเอกรู้ถึงพลังพิเศษของพระเอกที่พัฒนาขึ้น ไปอ่านข้อมูลเกี่ยวกับพลังทันที แม่จึงได้รู้ว่าเมื่อพลังพิเศษมีการพัฒนาจะต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน หลังจากกลับจากโรงพยาบาล พระเอกก็ได้มาเช็คอาการดงฮี และเขาก็เตือนไม่ให้เธอหักโหมกับการลดน้ำหนักมากเกินไป ดงฮีจึงได้ขอบคุณพระเอก ถึงแม้ว่าตลอดมาดงฮีจะมองพระเอกเป็นคู่แข่งในการแย่งตึกฟิตเนส ต่อมาอีนาก็ได้พยายามช่วยพูดแทนนางเอก อีนาบอกว่าทำไมพระเอกถึงไม่เข้าใจสักที ว่าที่นางเอกล้มงานแต่งงานเป็นเพราะอะไร จึงได้ย้อนกลับไปในวันแต่งงานอีกครั้ง เขาเห็นนางเอกร้องไห้ พระเอกจึงได้เข้าไปคุยกับนางเอกว่าที่ทำแบบนี้เป็นเพราะเขาใช่ไหม แต่ในขณะนั้นแม่นางเอกก็ได้เข้ามาตบหน้าเธอ ก่อนที่จะลากนางเอกขึ้นรถไป พระเอกที่พยายามจะขวางแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ฝั่งนางเอกแม่ได้เรียกเธอมาต่อว่าที่ปล่อยอีนากลับบ้านไป และตอนนี้แม่ก็รู้แล้วว่านางเอกสามารถติดต่อกับพระเอกจากอนาคตได้ ในขณะนั้นเองพระเอกก็ได้เดินเข้ามา พระเอกขอทำข้อตกลงทางธุรกิจว่าจะร่วมมือกัน เขาจะใช้พลังพิเศษของเขาร่วมมือกับนางเอก นางเอกไม่เข้าใจว่าพระเอกต้องการอะไร เขาเลยบอกว่าเขาขอแค่ได้อยู่กับนางเอกก็เท่านั้น และตอนนั้นเขาก็ได้กลับไปในอดีต หลังไม่ให้ความสัมพันธ์ของเธอและเขาต้องจบลง ซึ่งพระเอกก็ได้ย้อนกลับไปในวันที่นางเอกมาส่งอีนานั่นเอง ซึ่งเขาก็ได้ขอให้นางเอกช่วยล้างตัวเขาในอดีตไว้ แล้วตอนที่เจ็ดก็จบลงตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ